ลงล็อกแล้วบัวขาวปาเกียวชกกันแน่ไฟหยุดโลกกติกามวยสากล 6 ยก ความคืบหน้าศึกกำปั้นไฟหยุดโลกแมนนี่ปาเกียวพบบัวขาวบัญชาเมฆ The Match of Legends ซึ่งมีการเซ็นสัญญาการชกไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 66 ที่ผ่านมาที่ไอคอนสยาม โดยกติกาเบื้องต้นไฟบัวขาวพบปาเกียวเป็นการชกในกติกาสากล เบื้องต้นนั้นคาดกันว่าไฟบัวขาวปะทะปาเกียวจะชกกันด้วยกติกามวยสากล 6 ยกยกละ 3 นาทีพัก 2 นาทีโดยไฟล่าสุดของบัวขาวก็เพิ่งเปิดศึกกับแสนชัยพีเค แสนชัยมวยไทยยิมในรายการ BKFC Thailand 5 Legend of สยาม ภายใต้กติกา Bare Knuckle Fighting โดยจะชกกัน 5 ยกยกละ 2 นาที ชกกันแบบมือเปล่า ผลปรากฏว่าบัวขาวเอาชนะแสนชัยไปได้ ซึ่งบัวขาวได้เปิดใจให้สัมภาษณ์หลังเอาชนะยอดตำนานแสนชัยลงได้ว่า เขาคือยอดตำนานตัวจริง เขาคือไอดอลของผมที่ผมแก้ทางเขาได้หมด เพราะผมแอบดูว่าเขาซ้อมยังไง เขาไม่รู้หรอก วันนี้ผมเลยแก้ทางเขาได้หมด และขอให้เป็นไฟนี้ไฟเดียวและไฟสุดท้ายที่ผมจะชกกับพี่ชายคนนี้ มันลำบากใจมากที่ต้องชกกับเขาคนที่รักกันต้องมาต่อยกันเอง มันรู้สึกอย่างไรดูจากสีหน้าบัวขาวจะบอกกท ถูกอย่าง แต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่ทำหน้าที่บนเวทีได้สุดยอดแล้ว และทั้งคู่ต่างให้เกียรติกัน เราคงไม่มีโอกาสได้ดูตำนานยอดมวยของไทยคู่นี้ต่อยกันอีกแล้ว อัปเดตล่าสุดทางเพจบัญชาเมฆยิม บัวขาวบัญชาเมฆ บัวขาวบัญชาเมฆได้ออกมายืนยันกำหนดชกบัวขาวปาเกียวลงล็อกวันละครับ หลังสงกรานต์เมษายน 2567 แน่นอน 100% กติกามวยสากล 6 ยก